สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนนะถึง 23 ตุลาคมค่ะ เป็นการดูดวงความรักในช่วงครึ่งหลังนะของเดือนมีนาคม ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกค่ะ ไม่เหมือนของไทยนะ และย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปเลยค่ะ อยากรู้ดวงส่วนตัวของตัวเอง add ไลน์มา แต่คลิปแบบนี้มันเป็น general reading นะ เป็นดวงทั่วไป เป็นพลังงานรวม ดูแล้วอาจจะตรงมาก ตรงน้อย ไม่ตรงกับคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปอิน อย่าไปเครียดกับมันเยอะนะคะ ฟังแล้วถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าเป็นชีวิตของคนอื่น ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นความบันเทิงแค่นั้นพอ ทีนี้มาดูกัน ขอดูความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้หน่อยค่ะ ความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ เจ็ดดาบ Judgment แปดไม้ สามไม้ ห้าถ้วย คิงถ้วย โอเค มันมีการ บล็อกกัน มีการบล็อกกัน มีการปิดกั้น คุณไม่ต้องการที่จะรับรู้ความเคลื่อนไหวของใครสักคนหนึ่ง หรือคุณไม่ต้องการที่จะติดต่อกับใครสักคนหนึ่ง เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันทำให้คุณรู้สึกว่าพอกันที นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยตัวเขาอ่ะก็ยังมีความพยายามที่จะติดต่อมาหาคุณ หรือว่าเขาเองอ่ะยังอยากจะพูดจะคุยกับคุณนะ ยังอยากที่จะสื่อสารกับคุณ มันมีความรู้สึกผิด รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดายอยู่ในนั้นนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาขอโอกาสกับคุณอีกสักครั้ง แต่ตัวคุณอ่ะคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับคุณอาจจะพบเจออะไรสักอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอนาคตในความสัมพันธ์นี้ หรือมองไปข้างหน้ามันไม่เห็นอะไรเลย เรื่องราวระหว่างเรา เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันมากพอแล้วที่คุณจะรับ ได้หรืออะไรแบบนั้น ณ เวลานี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะคุย ไม่อยากจะฟัง ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะเห็น ก็บล็อกไปเลย ปิดการสื่อสารไปเลย ไม่รับสายไม่อะไรในขณะที่เขาอะถามว่าแล้วเขาอะเขายังอยากคุยกับคุณนะ ไหนมาดูหน่อยซิว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นยังไง ขอดูคนคนนั้นของชาวตุลหน่อยค่ะ ณ เวลานี้มันเป็นยังไงบ้างคะ ณ เวลานี้เรื่องราวมันของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ตัวเขาเองเป็นยังไงบ้าง โอเค เขารู้สึกว่า ตอนนั้นที่เขาเดินออกจากชีวิตคุณไปอะตอนนั้นที่พวกคุณ คบกันนะคะ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันสร้างปัญหาให้กับชีวิตเขา เขาอาจจะถืออยู่มากกว่า2ช้อยหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ณเวลานั้นอาจจะไม่ได้ถืออยู่2ช้อยหรอก ไม่ได้มีใครหรอก แต่ใจเขาเองยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่ หรือตัวเขาเองรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร ยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก ยังไม่พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อเราอะไรแบบนี้ หรือเขาอาจจะมีปัญหาในด้านอื่นอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกที่จะตัดเราทิ้ง แล้วก็ ไปโฟกัสกับสิ่งนั้นของเขาอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเวลามันผ่านไปแล้วเขารู้สึกว่า โอเคตัวเขาพร้อมละ หรือหลังจากวันนั้นไปเขาไปจัดการปัญหาของตัวเองละ หรือพอเวลาผ่านไปเขารู้สึกแล้วว่าจริงๆแล้วเขาต้องการจะมีคุณในชีวิตนะ เขาก็เลย พยายามที่จะติดต่อกลับมา แล้วตัวคุณล่ะคะ ณ เวลานี้ตัวคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขาอะชาวตุล เจ็ดไม้ก็ยังคงมีกำแพงอยู่ เจ็ดไม้ สามเหรียญ หนึ่งถ้วย 10เหรียญ และ Temperance โอเคค่ะ ก็ ยังรู้สึกดีกับเขาแหละ ยังรู้สึกรักเขา ยังผูกพัน ยังพร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมจะให้อภัย แต่ว่ามันก็มีกำแพงเกิดขึ้นแล้วในใจนะคะ กลับไปคราวนี้มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะ ไม่เต็มร้อยเหมือนเก่า แต่ว่า ยังไงก็แอนเชื่อว่ามันจะมีการให้โอกาสกันในนี้ เพราะว่า ความรู้สึกของคุณที่ยังมีต่อเขา มันก็ยังคงเต็มเปี่ยม ยังรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เรายัง รู้สึกดี ยังรอคอย หรือยังเป็นครอบครัว ยังเป็นคนที่คุณพร้อมที่จะกลับไปพูดคุยปรับความเข้าใจประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีกำแพงเกิดขึ้นในใจเราเล็กๆอะ ว่ากลับไปรอบนี้มันจะไม่เต็มร้อย แล้วตัวเขาล่ะคะ ขอดูตัวเขาหน่อย แล้วตัวเขาจะเป็นยังไง สองถ้วย ว้าว สองถ้วย หนึ่งเหรียญ สองถ้วย ขออภัย สองถ้วยเด็กถือเหรียญ The Hermit Hangman แอกออฟสตัวเขาจะโตขึ้น มีเหตุมีผลมากขึ้น แล้วก็คิดอะไรให้มันเยอะขึ้น คิดอะไรให้รอบคอบขึ้น ไม่หุนหันพลันแล่นเหมือนแต่เก่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มองอะไรเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น คือกลับมาในเวอร์ชั่นที่โตกว่าเดิม ในเรื่องของความรักนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ทิศทางแนวโน้มของเขาก็คือ แอนมองว่าเขาก็จะยังไม่พัฒนามันไปไหนนะ หมายถึงว่าพอกลับมาแล้วดีกันแล้วรักกันแล้ว มันก็จะยังคงเรียบๆอยู่อะค่ะ เพราะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะใช้ความคิดใช้สมองเยอะในเรื่องของความรักใช้สมองมากกว่าหัวใจ ถ้าเขา โอเคเขารู้สึกว่าเขายังอยากกลับมาหาคุณแหละ เขารู้สึกว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณเขากลับมา แต่ว่าเขาจะไม่ทำอะไรในแบบที่ กลับมาในแบบที่โอ้โหขอเป็นแฟนขอแต่งงานขอมั่นเปิดตัวหรืออะไรแบบนั้นนะ เขาก็จะยังกลับมาแล้วกลับมาในรูปแบบของการ เรื่อยๆนิ่งๆค่อยๆไปของเขาแบบนั้นนะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำหน่อยสิ มันก็จะไม่มีอะไรแปลกใหม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ ถ้าตอนนี้มันไม่มีการพูดคุยกันอยู่ ถ้าตอนนี้มันยังมีการปิดกั้นกันอยู่ มันยังมีการบล็อกกันอยู่ ไพ่ค่อนข้างชัดเจนมากว่าคุยกันเถอะ สื่อสารกันเถอะนะคะ มันจะได้จบสักที มันปัญหาต่างๆ มันจะได้คลี่คลาย ปิดกั้นกันไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่อคุณหรือต่อเขา ถ้าใจสองใจมันยังสื่อสารกันได้อยู่ แต่มันไปกันไม่ได้จริงๆ ก็คุยกันค่ะว่าโอเคให้มันจบลงเท่านี้นะ แล้วเราจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีต่อกันในอนาคต อย่าฝืนไปจนถึงวันที่เราเกลียดกันเลย หรือถ้าเรายังอยากจะไปด้วยกันต่อแล้วมันยังมีทางที่จะไปด้วยกันได้ ก็จะได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มาพูดคุยกันหาตรงกลางให้ได้เพื่อที่จะให้ได้ไปด้วยกันต่อนะคะ มันดีกว่าเงียบกันเงียบมันไม่เกิดประโยชน์อะไรอะไพ่แนะนำชัดเจนเลยนะคะ โอเค อย่าลืมว่านี่คือดวงทั่วไปเป็นพลังงานรวมนะชาวตุล เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ